ตื่นมาหาอยากหาอย่างกินแซ่บๆพี่น้องค่ะ อันนี้ต้มน้ำปลา คิดฮอดปลาดุกบ้านเฮาเนาะ <laughs> น้ำปลาร้าใส่เห็ดใส่เครื่อง ตะไคร้ ข่ากระชายนะคะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าไปเก็บคะน้าตู้แข็งหลังบ้าน <laughs> มาเลยพี่น้องค่ะ ไม่ต้องทำน้ำยาเอาแบบนี้เลยอะ แล้วเดี๋ยวโรยพริกผงนะคะ แซ่บๆแบบ จัดเต็ม ปลาเป็นตอนๆเลยเนาะมาลองดูทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันคิดฮอดบ้านเฮานะคะซาวน้ำปลาดุก ต้ม น้ำต้มปลาร้ายั่วๆมะขามเปียกเห็ดกุ้ง ปลาโรยพริกผงลงไปเลย อยากกินแบบแซ่บๆอ่ะเอาให้มันตาสวดเลยสิ มาพี่น้องขา โอ้ยยากสวงยากสวง สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ มา เบิ้งนี่น้ำปลาร้ายั่วๆเขาเรียกว่าซาวน้ำปลาร้าขนมจีนซาวน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าต้ม ใส่มะขามเปียกโอ้ยเนื้อปลา ทั้งปลาทั้งกุ้งพี่น้องจ๋า เบิ่งเด้อ ทั้งปลาทั้งกุ้งเอาเป็นตอนๆเลยฮะว่ามีปลา ฮะว่ามีปลา ดุก เล่นมันปลา <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัย นะฮะ พริกขึ้นจมูก <laughs> ทั้งปลาทั้งกุ้ง เห็ดดำมาใส่นำ ทุบหอมทุบกระชาย สดน้ำปลาร้ายั่วๆดิหอมมะขามเปียก ได้อยู่ โอ้โหพริกอยู่กับปลา มาพี่น้องจ๋า อยากกินอย่างหากินรสลวกกะหล่ำ เก็บคะน้าหลังบ้าน เก็บคะน้าหลังบ้าน เป็นน้ำแข็งมาลวก <laughs> แหน่ง กินอย่างให้มันซ่วง กากหมู ใส่ทีละน้อยแล้ว เดี๋ยวมันจะแข็ง เดี๋ยวน้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปข้างล่าง ด้วยสดน้ำปลาร้ายั่วๆ อ๋อ เฮ็ดมันไปทั่วโลด อันใดกินแล้วมันมีแหง โห โพดโผ อยากกินปลาอยากกินกุ้งอาศัยครับป่ะ หนูกระลำ เผ็ดดำเจ๊ ลุยมือพี่น้องมันจะอีสวง มา มันยังคักแท้ สามมื้อดีซี่มื้อไข่แท้ กินอย่างให้มันมีแฮง กินน้ำปลาร้าหน่อยซี่ได้มีแฮง วิ่ง พริกป่นหอม มันต้องสั่งซี วันนี้วันที่15นะคะ ตอนนี้บ่ายโมง นอนกลางคืนไม่ค่อยดี กลับไปนอนเว้นต่ออัดยา ตื่นมาหาอย่างกิน อย่างน้อยวันนี้ก็บอกไข้นะคะเพลียคือเมื่อวานเรา นอนน้อยเนาะนอนบ่ได้กลางคืนไอ เมื่อวานนี้ อันอย่างก็กิน ไส้กรอกใส่ข้าวอุ่นกินพอได้กินยา กากหมูมาวันนั้น ถ้าเป็นปลาดุกนี่แซ่บขนาดใดเนาะ ฝันเอาพี่น้องเอ้ย มีอย่างก็กินอาหาร ได้อยู่ งอมเอาจนฝรั่งไม่ได้กินข้าวเมื่อวาน ตัวไผ่ตัวมัน นางมาเปิดประตูไว้ ทางนู้นกับคนป่วย เปิดทีวีเสียงดัง เมื่อกี้เข้ามาบ่ปิดประตูให้ยายจ้า เขาทาอยู่นั้นเนี่ย เฮ็ดน้ำยามันโดนน้ำยาเบิดแล้วนะ ยังบ่มีแหงเฮ็ดเที่ยเลยอ่ะ ปลาคอจาง ใส่น้ำปลาร้าถึงๆฮะ ช่วงนี้จ่าบ่สบายสามีจมมาเฮ็ดกินเค็ม เขาป้าคำบ่ได้รสชาติเนาะ เราต้องผ่อนอากาศ หิวคือซีกินได้หลาย อันนี้คืออื้อลือขึ้นมาแล้วเหรอ กินปลาต้องระวังก้างพี่น้องเอ้ย ก็ใส่ตอน สมุนไพรเฮา น้ำมูกไหลเลยพี่น้อง สะใจ คือสิกินบ่เบิดอ่ะ กุ้งตัวใหญ่ สุดยอด พอแล้วพี่น้องเอ้ย ได้แค่นี้ก็สุดยอดมีแหงแล้ว ซ้ำกุ้งก่อน น้ำปลาร้ายังเหลืออยู่ในหม้อ ถ้ามื้อแลงหิวกินต่อนะบ่หิวก็เป็นมื้ออื่นนะฮะ แค่นี้ก็สดชื่นแล้วพี่น้องจ๋า เหงื่อแตกเลย ทั้งพริกสดพริกแห้ง ไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้อง แสงแดดอุ่นๆแต่หนาวขนาดทางนอกเป็นน้ำแข็งหมดเลยจ้า